สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เด็กน้อยหางานยากให้อีกแล้ว หางานยากให้อีกแล้วเด้อพี่น้อง หางานหยาบให้อีกแล้ว ไปซื้อทุเรียน เขาบ่ทันอันได้เปิดร้านดีนะพี่น้อง เขาก็บ่ได้กรีดบ่ได้หยังให้อ่ะ ได้งานหยาบมาอีกแล้ว 5 กิโลเลยได้รอบนี้พี่น้อง 5 กิโล โลละ 129 บาทต่อโลหนึ่ง 129 บาทต่อโลหนึ่ง ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามื้อเนี่ยมันจะมีความคุ้มไหม แต่หน่วยใหญ่แฮงแล้วก็หนักแฮงแล้วก็เป็นงานหยาบต้องเอามากรีดเองกะบ่มีฝีมือปานใด แต่ว่าด้วยความที่อยากตามใจลูกตามใจหลาน อยากตามใจลูกตามใจหลาน เบิ่งเอาติล่ะพี่น้อง นั่งไกลเด้นี่ บ่แม่นนั่งใกล้ๆ นั่งไกล ขยับกล้องไปไกลเติบเลย แต่ว่ามันก็ยังเห็นชัดอยู่เหมือนเดิมเนาะ ด้วยความที่ว่าลูกมันใหญ่มากอะ บ่มีวิทยาทาน บ่มีวิทยาหยังเกี่ยวกับการ ค่ะลูก
ไม่แกะ
เออ
ถ่ายด้วย
ถ่ายเลย
โอเค เย้
เอ้ย บ่มีวิทยาทาน
อันนี้หนักมากเลย เจ็บไหมอ่ะ
เกี่ยวกับ
ไม่มีแรงเลย
อันนี้เลย
ไม่มีแรง นี่ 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 นี่เหรอ
โอ้โห
แกะออกมาเลยนะ
ตัดไปสองเทื่อ อย่าเพิ่ง มันแกะไม่ได้หรอกลูก อันนี้กำลังจะกรีดให้มัน นี่ เห็นไหม
มีดบาดปะ
ไม่ใช่มีดบาดนี่ หนามทุเรียนนี่ เด็กอย่าเข้าใกล้
ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด ถ้าเข้าใกล้มันจะเป็นอันตรายต่อ
เออ มันไม่ปลอดภัยหรอก หนามทั้งนั้น
มันมีแต่หนาม ใครจะไป
อยากดูโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ดูโทรศัพท์ที่ไหน
ขยับไป
ดูโทรศัพท์ที่ไหนอีก
โทรศัพท์
โอ้ย งานหยาบทั้งนั้นเลยเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งอยากกิน อยากรอกินพรุ่งนี้ รอกินพรุ่งนี้ เด็กน้อยหมู่นี่ บอกว่าถ้ากินมื้ออื่นก็บ่ยอมฟัง สิกินมื้อนี้ เออ มันพักหน้าจอเฉยๆลูก แต่ว่ากล้องมันยังถ่ายให้เราได้อยู่ ไม่ต้องกลัว ตอนแรก
อย่าเปิดเสียงดัง
ตอนแรกป้าบิวก็คิดว่าถ้าสมมติว่ามันอย่างนั้นมันจะไม่
แม่ดูอันนั้นก่อน
เออ มันถ่ายให้อยู่ แต่หน้าจอมันพักเพื่อประหยัดพลังงาน ป๊าด มันสิโหดออกจากกันบ่นี่ฮะ
ไม่นะ หรือว่า
พวกนี้ชอบหางานหยาบให้เล่นให้ทำตลอดเลย ไหนเราจะมีความสามารถไหมวันนี้จะกินแบบไหนเนาะ
นี่กินแบบอดอยากอดกิน หรือว่า
จะได้กินแบบดีๆ หรือจะได้อดกินใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าที่แน่ๆได้เลือดแล้ว
ใช่
ได้เลือดแล้วกับหนามทุเรียน
ได้เลือด คนผ่าทุเรียนได้เลือดแล้ว
ประจำเลย
ทุเรียน
ประจำเลย เพราะว่าเราหนึ่งเราไม่มีถุงมือ สองเราไม่มีฝีมือ
สาม
สาม ที่เราเอามามีดสั้นเกินไป แล้วมัวแต่ขี้คุยด้วย
ก็หน่วยบอกว่าให้เอามีดใหญ่มา
เหรอ
เออ บอกก็ไม่ได้
บอกตัวไหนวะ
บอกในครัว
หวานฉ่ำ
อยากกิน ปอกเลยเด้อ ปอกเลยเด้อ
อย่าเพิ่ง
อันเนี้ย
ปาดยังไงดีเนาะมา เดี๋ยวใช้สมองก่อน ใช้สมองก่อน
ใช้สมองคิด
ใช้สมองคิดและใช้สมองคำนวณก่อน ว่าควรจะเอาฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน เพราะว่ามีดเรา
มันคือไม้นั่นน่ะ
บอก
เออไม้ ยากจังวะ
มีดเราคือมีดทำครัวทั่วไปเลยไม่ได้มีความ
ใช่ มีดเอาไว้ผ่าของต่างๆ
คมเหมือนมีดเขาปอกทุเรียนอ่ะ
มีดของเขานี่ก็เอามาเจอ
ไม่ถ้าเป็นมีดของเขาเองอ่ะมันจะปอกได้ง่าย
ผ่าง่าย
ปอกได้ง่ายกว่านี้มันจะเร็ว
แบบ
มันจะชึดชึดชึดเลยแหละ
อันนี้ทุเรียนก็หนุ่ม ใช้
เนี่ย งานหยาบเขาถึงเรียกว่างานหยาบ
งานยาก
บอกแล้วว่า
งานหยาบก็คืองานยากใช่ไหม
ไม่ งานที่ใช้พลังงานอย่างหนักเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าหาทำอย่าหาทำเอาไว้ให้เขาออกมาขายให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาซื้อกินเป็นเนื้อ ขยะกินกันนะ ว่ะ
ว้าว
ตบมือแปะๆ มันจะออกมาแบบไหนวะเนี่ย
ใช้มือแค่ เออ เริ่มจะเอาออกยากกว่าเดิมละ
มันไม่ได้ออก มันไม่ได้ออกจากภูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสภาพมันอะคือมันเละเกินไปแล้วอะ
อ่ะ เละตุ้มเป๊ะอ่ะ
โอ้ยตัวเสริมในการเบานี่คักก็ อย่างอื่นเลย
ป้าป้า มีคนมาช่วยแล้ว
ใครมาช่วยเรา
มีรถแมคโครมาช่วย เอ้ยพูดผิดสิ
แต่กินไหมเนี่ย
มีรถแมคโครมาดูป้าบิวไม่ใช่มาช่วยพูดผิด
มาดู ทำไม
ฮะ
มาดูทำไม
มาดูว่ามันจะได้กินไหม
แค่นี้เหนื่อยไม่พอหรือยังไง ยังมีแมคโครอีก
แมคโครก้มหน้ามองที่อื่นละ
อือหือ ความสามารถมันต้องมีสิเว้ย กินมาก็ตั้งหลายปี มันต้องมีอะไรบ้างสิเกียเอ้ย
ไม่ทำอะไรเลยเนาะ ไม่
โทรเสียงโทรศัพท์เธอดังดัง
ดังกว่าคุณคุยอีก
โอ้มันสุกมากแล้วอ่ะ มันสุกมากแล้วมันสุกเหลืองเลย ชิมไหม หวาน ออกมาเป็นอะไรแบบนี้วะขำกิ้งเลย
ตลกจริงนะ เรากำลังทำภารกิจอะไรแบบเนี้ย ภารกิจเสี่ยงดวงทุเรียนเนี่ย
เสี่ยงดวงทุเรียนอะไรเนี่ยบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ไหมรอกินพรุ่งนี้ ไม่ยอมกัน อย่ากินวันนี้อย่ากินวันนี้นี่แหละคือเหตุผลต้องมานั่ง มานั่งเป็นแม่ค้าจำเป็นอยู่เนี่ยแล้วร้านเขาก็ไม่ได้ให้อะไรไม่ได้รับผิดชอบอะไรด้วยเนี่ยทุเรียนนิ่ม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 มากเลยเนี่ย
ป้าบิวเลือก อันนี้
มันไม่ได้ให้จิ้มไม่ได้ให้อะไรด้วยซ้ำไปมันไม่อยากจิ้มให้ด้วย มันให้ไปเสี่ยงดวงเอาที่บ้าน
ได้สองพวงละ
ไอ้สองภูละ อะไร
เปลือกมันคมมาก
เปลือกมันคมแล้วเปลือกมันหนามาก
หนาเหมือนแบบ เหมือนแบบอันเนี้ยมันใส่ยางเข้าไป20
กิน
ด้วยหวาน
หวานอยู่ใช่ไหม
หวานหวานหวานเยอะหน่อย ออก หวานหวาน นัว
เออ ทำไงดีวะ ทำไงดีถึงได้กินอร่อย
ดังก็
น้ำทุเรียนก็ปากมือจัง
เจ็บมากเลย
เจ็บสิ
ถ้ามีถุงมือนี้
บอกแล้วว่า
ไม่คงเจ็บ
ทำอะไรมันเกรงใจเล็บป้าบิวหน่อย มันเละนุ้ย
นะ
จกไม่รู้เรื่องมันเละนู่น ลูกเล็กตีลังกาไปนู่น กินแกกินเองใช่ไหมจะแกกินเองขยับไปงั้น โอ้ย เหนื่อยมาก อันนี้ภูใหญ่ ภูใหญ่นี่ลำบากใจมากเลยนะเนี่ย
เลือกกันหมดกันนิดนึง เอาเรื่องมันบอกกันเยอะที่สุด กินไป ก็ไปทำการ สองตลก
ทำไมมีดของเขามันเข้าจังเลยมีดของเราเนี่ย มันยังไง
บ้า มีเราสู้มีเขาไม่ได้ ดูดิ อันนี้เป็นลูกของมัน
ใช่ไหม มือก็ดันบาดเจ็บไปแล้วด้วยนะ
มีเลือดแล้วนะ
เลือดแล้วไงก็หนามทุเรียน ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ระวังขานะ ว้าว
อร่อยมากโอ้โห
จริงๆแล้วคุ้มเท่าเมื่อวานไหมเมื่อวานเหมือนจะคุ้มกว่านะเมื่อวาน300วันนี้เท่าไหร่เนี่ย
500
570กว่าบาท
587 บาท
587